<laughs> สวัสดีค่ะ อันนี้จะติดฟิล์มให้ลูกชาย
อันนี้กินได้แต่พอใหญ่ เด็กน้อยกินบ่ได้เลยมันเผ็ด
รับติดฟิล์มนะ
แห้ง
แสงขึ้นมานี่วะ
ถอยถอย
มืดย้อนแสง Y6 หรือเปล่า
อะหยัง
Y6
ไปเดี๋ยวนี้
เด็กที่ โอ้ ขันนักนะ
ไม่บอโซ
คือ
บอกแล้วอย่าไปใส่มันโซเลมันบอ
ไม่หยัง
ติดฟิล์มให้ของลูกชาย แกะเสร็จแล้ว
ลูกขายเหรอ
บอกว่าอย่าใส่นะว่าของมึงอ่ะเห็นบอเป็นไหนล่ะเนี่ยมันใส่
อย่า
มึงซื้อว่าหาซื้อหยัง ตอนไปกับหนาว่าหันตอนไปเมื่อซื้อหยัง ซื้อโซเลสมันบ่งามมันนั่นมันงามอยู่แต่ว่ามัน ซื้อโซเลสใส่น่ะเออ ซื้อหยัง บอแม่นตอนไปกับหนาว่าหัน
มันเป็นกระจกได้รู้มันสิบาดมือ ไม่เห็น
ใจเป็นเพียงแล้วข้างข้าง
อะไร ทำความสะอาดก่อน
ไอ้กินน้ำคอ กินน้ำบอ ดมเบิง
กะปิ
กินบ่ล่ะ
ไม่อยาก ไม่อยาก
ถ้าให้ปะกุงเบิง ให้ปะกุง
ปะกุงบ่
ส่งให้ปะกุงเนี่ยปะกุงของไอ้ ของอายมาติด อย่าไปเล่นลูกอันนั้นมันเป็นกระจกเดี๋ยวมันสิบาดมือกับตัน
โอ้ตะต้องไฟมาเลยอ่ะ กองมันฝอย
สวยเหรอ
ไม่ไหว
นี่อย่าจับอย่าจับ
ไม่ไหวมาไม่เลย
ไม่ได้ติ
ไม่
หอมแก้มเด้อเฮ็ดให้ใหม่ล่ะ หอมแก้มเนี่ย
แม่ดับตาลาเก้าขีคำพู
โอ้เป็นผู้ชายเอาสีชมพูให้หยัง
เอาสีเขียวบ่
เอาสีขาวนี่เลย
สีขาวบ่
ครับ สีขาวหล่อๆเลย
รอบ่
เออหล่อๆเลย
มาใครกิน หาหรอก
1,000นี่พอซื้อบ่พอหน่อย
1,100บอกต้องเบิ่งสภาพว่ามันเป็นจั่งใดที่จริงก็จะว่ามัน1,200 1,300เนี่ยอะแต่ถ้า1,100ต้องเบิ่งสภาพไปที่นี่มาเทิงหันก็ต้องเบิ่งสภาพว่ามันเป็นจั่งใดของอะไรก่อ
อืม
มันสิขายเฮ็ดหยังของผัวมัน
จะไปซื้อเครื่องใหม่
เราบอกว่าให้ซื้อเครื่องรุ่นที่เราแนะนำว่าเครื่องนี้แหละ CS3 ที่ว่าเงินช็อปแต่ออกมันไปซื้อเลย มันจะอยู่ได้โดนปานใดเบิ่งสเปคก่อน มันบ่สมมันคือขี้เล่น เปาเปาเปาเอ้ยเอาเปาเปามากินมะม่วงน้ำพอลูก
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
มะม่วงน้ำกินมะม่วงน้ำพอมาแล้วพี่
ข้าวยังงามไหมข้าวยังงาม
ไปขับไปทางในลูกไปเลย
ข้าวยังงาม
พูดอายก็กินไปเบิ่งที่ล่ะไปขับไปเล่นในลูกไป
แบตเบิดบ่
จะเปิด
นี่
ข้าวยังบัง
ข้างหลังบ่ได้ติดได้เนาะ
ว่าข้าวยังไม่ได้คิดว่า
อืม
กินเลย
ข้างยังงาบัวบ่
จำเลยบ่เผ็ด
มันซื้อเปิดเครื่องมาเท่าไหร่พอหน่อย
มา2,600 2,700อ่ะจำได้ลูกบ่เผ็ดครับ
ฟิล์มตัวนี้อันละ11 บาทพี่กุ้งที่จะติดให้เครื่องน้องค่ะแล้วเครื่องของพี่กุ้งจะใส่ฟิล์มที่ส่งสั่งมาผิดนะมันใส่กันได้
หรือน้ำมันนี่
แตกก็บ่เสียดาย <laughs> กัปตันมักเฮ็ดแตก
จำกินเลยลูกเป้ามันบ่เผ็ดลูกบ่เผ็ดบ่เผ็ด
เนี่ย
เบิ่งอายกินนี่นะนั่น
รุ่นเดียวกันบ่
กินซื่อๆบ่ต้องจ้ำ
โอเคแตะแตะโอเคแล้วแตะไว้เสร็จแล้วเครื่องรุ่นนี้เห็นบ่รุ่นเดียวกันกับของกัปตันกัน
พอบอกว่ามันบ่เผ็ดกินเลยเออ